ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มีเรื่องจะมาพูดแล้วก็มาแนะนำ เราก็เป็นเอเจนซี่หน้าใหม่เนาะ แล้วก็ไม่รู้อะไรหรอก แต่ว่า ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเวลาพี่ๆเอเจนต์จ้างน้องๆนางแบบหรือว่าพริตตี้ไปตามพวกงานปาร์ตี้ใช่ไหม แล้วคือ ให้น้องตรงเวลา ห้าม late แล้วก็ ห้ามพัก ห้ามเล่นโทรศัพท์ ห้ามเล่นโทรศัพท์ แล้วน้องๆก็ทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง แต่ เงินทำไมไม่ให้ตอนที่เลิกงาน ทำไมต้องรอ 2 วัน 3 วัน คือบางทีน้องๆที่เขารับงาน เขาก็ต้องการเงินสดใช่ไหม เขาคงไม่อยากแบบ เฮ้ย ต้องมานั่งรอแล้วจะได้ไหม ให้ทิ้งเลขที่บัญชีไว้ แล้วจะโอนเงินให้ ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ อย่างน้องๆเขาไปทำงานเขาก็ตั้งใจไป แล้วก็เต็มใจไป แล้วก็ทำตามกฎทุกอย่าง ห้ามนู่นห้ามนี่เขาก็ไม่ทำในสิ่งที่ห้าม แต่ว่าเงินน่ะควรจะให้น้องเขาเป็นเวลาหรือว่าบอกเขาก่อนว่า ก่อนตอนบอร์ดงานน่ะ บอกเขาก่อนว่า เงินยังไม่ได้นะ เงินได้วันนั้นวันนี้น้องมันจะได้ไม่ต้องมาบ่นทีหลัง แต่นี่เรามาเจอเพื่อนเราก็โดน พี่เราก็โดนว่า ทำงาน2วันติด แต่เงินต้องรอไปอีก2วัน 3วัน 4วันแล้วจะได้ไหม คือนี่ก็เป็นอีกข้อนึงที่ คืออยากระบายเห็นแล้วรู้สึกแบบหงุดหงิดมาก คือบอร์ดงานก็บอกให้บอร์ดให้ละเอียด ไม่ใช่แบบ อะไรอะพอถึงวันจริงคนละเรื่องกับที่บอร์ดอะไรเงี้ย เรื่องชุดเรื่องเสื้อผ้าอีก เรื่องชุดจะเป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากคือ ตอนดิวงานตอน คุยรายละเอียดกันชุดอย่างงู้นอย่างนี้เสื้อกงเสื้อกล้ามงานปาร์ตี้อะไรก็ได้แต่ ถึงวันงาน มีอะไรบ้างอะมีบิกินี่ มีซีทูมี เฮ้ยมันไม่ละเอียดอะแล้วบางคนเขาแบบ ได้งานเขาก็แคนงานอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่งานกับแบบ น้องเขาก็ ถ้าเขารับไม่ไหวเขาก็ไม่ทำก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ผิด แต่มันเสียโอกาสเขาที่เขาจะได้งานอื่นถูกไหมโอเคเดี๋ยววิดีโอยาวแค่นี้แหละก็มาเตือนกันไว้ คือบอร์ดงานบอร์ดให้ละเอียดแค่นั้นเองมันจะได้ไม่มีปัญหามีใครมาด่ารับมาด่าทีหลังเนี้ยเราก็ไปด่าเขาได้ว่าบอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมจะได้ไม่ต้องมาแบบมีปัญหากันบ๊ายบาย